โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้อยู่กับ DIeno1 อีกแล้วนะครับผมนะอยู่ในเกมวันพีซนั่นเองนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปสุ่มตู้กาชาของมันโก้นั่นเองนะครับเหลือวันสุดท้ายแล้วนะครับผมนะ ก็เป็นรหัสของผมเองเลยนะครับผมวันนี้ไม่ได้มาสุ่มแจกนะครับผมนะก็มาลองดูกันว่าผมจะได้ ดวงดีเหมือนรหัสแจกหรือเปล่านะครับผมนะผมมีแค่50เพชรนั่นเองนะครับผมนะ โอเคนะครับก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้ตัวไหนหรือเปล่าเราจะได้4ดาวหรือว่าเราจะเกลือนั่นเองนะครับผมไป เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ขออนุญาตเปิดกล่องก่อนนะครับผม ได้กล่องทองหรือเปล่า ได้กล่องทองนะครับผม ได้อะไร ได้การ์ด battle นะครับแล้วก็ เหรียญอัปเกรดนะครับเหรียญอัปเกรดนะครับผม อ๋อ เน็ตช้าหน่อยนะครับผม ขณะนี้กำลังเชื่อมต่อโอ้โหเน็ต ครับ เนี่ยมาแล้ว3ดาว พลังป้องกันเพิ่มขึ้นโอ้ไม่อยากได้เลย เอาใหม่นะครับ ไม่อยากได้พลัง ป้องกันนะอยากได้พลังโจมตีนะครับผม ไปหาต่อนะครับ โอเค มาดูกันนะครับ ฝึกพิเศษนะครับ เราได้หินมา1หินนะครับ ลืมเติมตังค์นะครับ เกือบลืมเลย โอเค ไปทุกคน พร้อมนะครับเดี๋ยวเราไป เอ๊ะอะไรเนี่ยแล้วแลกหรือยังวะ ผมว่าผมแลกมาแล้วนะ อ๋อยัง ปึ๊บ โอเค อ๋อโคล่าเราไม่มีนะครับไม่ขึ้น ก็นึกว่าอะไร โอเค เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยนะครับขอรับของก่อนนิดนึง แล้วก็รับเพชรก่อนนะครับ นี่ได้มา3เพชรเศรษฐีนะครับ นี่ใช้เลยใช้เลย โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปสุ่มตู้กาชากันเลยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาอยู่ในตู้กาชาของมันโก้แล้วนะครับผม เป็นตู้กาชา4 สเต็ปกาชาพิกอัพนะครับผู้มีพลังพิเศษสายโซออนนะครับผมนะ โอ้ เราก็ได้สุ่มไปแจกแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาสุ่มรหัสของผมเองนะครับว่าผมจะเกลือเหมือน ครั้งเดิมหรือเปล่านะครับหรือว่าผมจะได้เหมือน สุ่มแจกนะครับผมนะ ก็ หน้าตู้นะครับ หน้าตู้ก็มีมันโก้นะครับแล้วก็ อุตินะครับแล้วก็ เฮดวันนะครับผม โอ้โหหมาเห่านะครับผมแล้วก็แจ็คนะครับผม จะเห่าอะไรนักหนาวเนี่ยหมาเนี่ย <laughs> หมานี่ชอบเห่าจังเลยโอเคเพื่อไม่เสียเวลานะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนั่นเองนะครับผม ขอบคุณที่ เข้ามาสนับสนุนนะครับเข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับผมแล้วอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิป ที่ผมลงนะครับผมนะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับไป หมานี่เห่าได้เห่าดีเนาะ ไม่รู้จะเห่าอะไรนักหนา กล่องทอง กล่องนี้ก็ไม่เป็นไรขอธงทองแล้วกัน โอ้ธงแดงฟองสบู่เยอะๆนั่นแหละมาอย่างน้อยตัวหนึ่งครับผม มา อย่างน้อยก็ได้ตัวหนึ่งนะครับ มาได้ตัวหนึ่งแล้ว ไม่ได้นี่ฮาเลยนะ อย่างน้อยก็ได้นะตัวหนึ่ง
In their tongue he is Dovahkiin, Dragonborn.
ขอ เป็นมันโก้แล้วกัน แจ็คมา ไม่เป็นไรนะครับมีอยู่นะครับแจ็คนะครับ แจ็ค4 ดาว1ตัวมาแล้วนะครับได้ 2ตัวหรือเปล่านะครับ อยากได้2ตัว ขอได้ปะ ขอเกมอ่ะ <laughs> ขอหน้าด้านๆนะครับผม ไม่รู้มันจะให้หรือเปล่านะครับ2ตัวนะ น่าจะได้ตัวเดียวนะครับผม
行くぞ。
ขอนี่ไม่น่าให้นะครับ นั่นไง ว่าแล้วไม่น่าให้นะครับผม โอ้ได้แจ็คไม่เป็นไรนะครับ ได้หน้าตู้อยู่ดีนะครับผมนะ ได้4ดาวมาตัวหนึ่งก็ยังดีวะได้แจ็คนะครับผม ได้เศษคริสตัลอีก20นะครับผม ก็ถือว่าดวงดีอยู่นะครับ ยังดีอย่างน้อยดีกว่าไม่ได้นะครับผมนะ สุ่มครั้งที่2นะครับ การันตี4ดาว1ตัวนะครับผม นะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ ตู้มังโก้ก็ดีอยู่นะครับ ใครอยากได้ก็รีบๆเข้ามาสุ่มกันนะครับผมเนาะ ก็โอเคครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม กับตู้มันโก้นะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ